ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเนาะ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนำเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับมื้อนี้สิพาน้องส้มไปฉีดวัคซีนอีกแล้วนะครับรอบที่สอง จักหน่อยแต่งโตก็สิไปฉีดเลยนะครับ ก็ก่อนไปติดตาม รับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ในเด้อครับแล้วก็ ที่สำคัญอย่าลืม ติดตามช่อง YouTube น้องส้มนำในเด้อครับเด้อ ไปครับไปเบิ่งกันเลยครับผม ไปไป ครับเราก็ได้มาฮอดคลินิกแล้วนะครับบัดนี้ น้องส้มมาฉีดเข็มที่สองนะครับ อืม อืมผู้ใดไอ <laughs> เบิ่งครับมาหาหมอ เข็มที่สองแล้ว เอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> ไอ ไอ นี่ครับอาการ ครับเบิ่งอาการ ตื่นเต้น จะได้เก็บอีกแล้ว เพิ่นพาหมาเพิ่นมาหาหมอมาเพิ่นเป็นไข้ที่อันไอ ครับผมระหว่างที่เรารอคิวนะครับ <laughs> พาน้องส้มมาเลาะ หาเบิ่งของเล่น ของเล่นของเล่นหนาววะ หนาวของเล่นวะเอาแครอทบ่นี่ หึเอานี่บ่ สิซื้อของเล่นให้นำมื้อนี้เอาบ่ หึ นี่สิเอาเสียน้อยเอาเสียน้อยอีกวะนี่ เสียน้อยก็มีเว้ย อันนี้อีหยังวะ หึระเบิด มีระเบิดพร้อม ระเบิดมา ฮะยายพ่อซื้อของเล่นให้มื้อนี้ ซื้อแมงกะเบี้ยนี่ให้นำ เอาขนนกนำนี่ หึ อ่านี่เด้สายเสือกอันนั้นนะ หึหึ หึ หึ ไปไปย่างไปเบิ่งหัวอาหารนำไป มาเบิ่งหัวอาหาร ซองหัวอาหารรสปลาทูน่า ไก่และ อันนี้หัวอาหารนำเข้าจากประเทศไทยนะครับ มีตัวหนังสือไทยพร้อม เห็นบ่ แต่ละรสแต่ละรส โอ้ ไม่ได้ใส่ดอกสายจูงยัน น้องส้มอึดอัด เอามานำอยู่แต่ว่าได้ใส่ <laughs> แปรงสีฟัน นี่แปรงสีฟัน ซื้อแปรงสีฟัน ใส่แปรงสีฟันบ่ อืม มื้อนี้เราก็สิให้หมอแนะนำ อาหาร สำหรับน้องส้มให้นำนะครับ ว่าอาหารชนิดใดอาหารแบบใดดีนะครับเราสิให้หมอแนะนำให้นะครับมื้อ ให้คุณหมอเพิ่นแนะนำให้พร้อมเลย นะครับ จะได้ปลอดภัยนะครับคุณญาติมันหูแล้ว อืม
짭짤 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 먹어라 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 짭짤 짭짤.
อืมอืมอืม มันต้องอุ้มอย่างเดียว อุ้ม เออเดี๋ยวเฮ็ด เออ
짭짤 짭짤.
นี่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 เอาไปแล้ว
음, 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 음. 오케이, 다 끝났습니다.
แจ๊ะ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 
박수.
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เฮาก็ได้กลับขึ้นมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือเฮาฉีดยาให้น้องส้มรอบที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ กลับมาแล้วนะครับ มาเบิ่งกันครับว่าผมได้หยังมาแหน่มื้อนี้ นะครับเนาะไปร้านหมอ ไปร้านหมอผมก็ได้นี่เลยครับ ได้ทรายมานะครับ ทราย ทรายแบบเจ็ดกิโลนะครับ นี่นะดู นะครับเนาะหน้าตาก็ได้มาสองอันนะครับ ราคา เจ็ดพัน วอนนะครับ เห็นบ่ เจ็ดพันสองร้อย วอนนะครับ ราคา ได้มาสองนะครับแล้วก็ ผมให้หมอเพิ่นแนะนำ อาหารให้ นะครับว่า สำหรับน้องส้มแมวส่ำนี้ น้องเป็นน้องแมวส่ำนี้ต้องกินหัวอาหารแบบใดนะครับสุขภาพจั่งสิดีนะครับเนาะ หมอเพิ่นก็แนะนำตัวนี้ให้นะครับ เป็นขนาดสองกิโลนะครับ เพิ่นแนะนำตัวนี้ให้เลย ครับราคาก็เจ็ดหมื่นสองพันวอนครับผม เอ้ย สามหมื่นครับบ่ผิด สามหมื่นสองพันวอนนะครับ แล้วก็ได้ อาหารเปียก มานะครับ สี่อัน รสปลาทูน่า และแซลมอนนะครับ นำเข้าจากประเทศไทยครับผม ของนำเข้านะครับ อยู่ร้านหมอ ก็มี แล้วก็ได้ของเล่นเพิ่นมาอันนึง <laughs> นี่นะครับได้ของเล่นมา เอ้ยเดี๋ยวแกะให้เพิ่นเล่นก่อน เล่นได้จักมือวุ้นี่ หึ นายให้เล่นได้จักมือ หึ นายเล่นได้มือ เด่นวะเล่นเป็นวะเอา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  เอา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 มากบ่มากบ่เอาเอาอย่าเล่นแห้งเลยไหมล่ะยังไปฉีดยามาอย่ากัดอย่ากัด พูดกัดแห้งพูด นี่หลายอย่ากัดแห้งไหมลูกมึงจะกัดแห้ง มันจะห่างเท่านั้นเหรอเนาะ มันจะห่างไว้ เอาเอาเอาไปเรียนไปไป แล้วก็นี่สลีปนะครับร่วมยอดนะครับว่ามือนี่ น้องส้ม จัดไปเท่าไรนะครับเนาะ สำสำหรับมือนี้น้องส้มก็จัดไป แปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยวอนนะครับ นี่ก็เป็นเงิน หลายบาทอยู่ สองพัน สองพันกว่าบาทนะครับ ประมาณนี้แหละ ของเล่นก็อันละ สองพันห้าร้อยวอนนะครับ ของเล่นอันนี้ผมบ่ได้เบิ่งราคาผมบ่แน่ใจคือกัน บ่ฮู้บ่ฮู้ราคาบ่เป็นหยัง นะครับเนาะ เอ่อ ก็ ประมาณนี้แหละครับคลิปนี้เนาะครับเนาะก็ คันมาคลิปนี้ก็กดฝากกดไลค์กดแชร์ให้ น้องส้มกับผมนำแหน่เด้อครับเด้อแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม ฝากติดตามช่อง YouTube ของน้องส้มนำนะครับเนาะเดี๋ยวเรามีคลิปยาวๆคลิปดีๆนะครับ ที่ได้รับชมกันนะครับเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ